สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wetaka Pongsut วันนี้จะมาเป็นตัวแทนในการนำเสนอบทความวิจัยเรื่อง การพัฒนาการให้บริการด้านสถานีขนส่ง กรณีศึกษาสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่ 1 อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาวิจัยคืออาจารย์รุสุคนประดิษฐ์ค่ะ ในส่วนของที่มาและความสำคัญนะคะ คือปัจจุบันนะคะ การขนส่งสาธารณะที่จำเป็นแล้วก็เราเห็นได้บ่อยๆ คือการเดินทางที่เป็นไปได้สำหรับคนหมู่มากก็คือการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะนั่นเองค่ะ เมื่อก่อนปีพศ 2497 นะคะ การขนส่งผู้โดยสารด้วยรถโดยสารประจำทางยังไม่มีการควบคุมการจัดระเบียบค่ะ เอกชนที่มีทุนทรัพย์เพียงพอก็สามารถซื้อรถมาวิ่งได้เลย คือเป็นอิสระแล้วก็ไร้ขอบเขตค่ะ รวมถึงผู้เก็บค่าโดยสารนะคะ แสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ แต่ประการสำคัญค่ะ คือไม่มีสถานีขนส่งผู้โดยสารสำหรับใช้เป็นสถานที่หยุดหรือจอดรถโดยสารประจำทาง จะมีเพียงแค่ช่องหรือท่าจอดรถโดยสารแต่ละเส้นทางอยู่กระจัดกระจาย ไม่เป็นระเบียบ ด้วยสาเหตุต่างๆ เหล่านี้นะคะ ทางราชการโดยกระทรวงคมนาคมค่ะ จึงได้ออกกฎหมายเรียกว่าพระราชบัญญัติการขนส่ง พศ 2497 เพื่อควบคุมการจัดระเบียบการขนส่งทางถนนค่ะ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้นะคะ ได้ให้อำนาจกับกรมการขนส่งทางบก ที่จะดำเนินการจัดให้มีสถานีขนส่งผู้โดยสารขึ้นนะคะ โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลกถือเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ได้รับโอนภารกิจทั้งหมดนะคะ 15 ภารกิจดังนี้เลยนะคะ แล้วก็พบว่าสถานีขนส่งผู้โดยสารพิษณุโลกแห่งที่ 1 ค่ะ ไม่สามารถบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง จากการให้ข้อคิดเห็นของประชาชนผู้มาใช้บริการเกี่ยวกับปัญหาและก็อุปสรรคนะคะ ที่ได้พบค่ะ กับสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่ 1 นะคะ ข้อมูลจากคุณยุทธพล คุณหมาแก้ว 2555 ค่ะ ซึ่งในกรณีนี้นะคะทางคณะผู้วิจัยนะคะ จึงมีจุดประสงค์ที่จะทำการวิจัยในครั้งนี้ 2 ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ค่ะ เพื่อศึกษาระดับความคิดเห็นของผู้ใช้บริการขนส่งผู้โดยสาร ต่อศักยภาพการให้บริการด้านสถานีขนส่งพิษณุโลกแห่งที่ 1 2 เพื่อศึกษาข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย ในการพัฒนาบริการสาธารณะด้านสถานีขนส่งค่ะ วิธีดำเนินงานวิจัยนะคะ ทางคณะผู้วิจัยค่ะได้หยิบยกนะคะ ประชาชนผู้มาใช้บริการประจำปี พศ 2561 ค่ะ ซึ่งมีจำนวน 9,000 คนต่อวันนะคะ และนำมาหาตามสูตรของทาโร่ยามาเน่ค่ะ เราได้กลุ่มตัวอย่างทั้งสิ้นจำนวน 400 กลุ่มตัวอย่างค่ะ และในเครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัยเราใช้เป็นแบบสอบถาม ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ตอนนะคะ ตอนที่ 1 ค่ะ แบบสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปของกลุ่มตัวอย่างค่ะ แล้วก็ตอนที่ 2 นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 4 ด้านค่ะ ถามเกี่ยวกับระดับความคิดเห็น ซึ่ง 4 ด้านนี้นะคะ เราได้จัดหมวดหมู่ค่ะ มาจาก 15 ภารกิจค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย 1 ด้านการพัฒนาพื้นที่บริเวณสถานีขนส่ง 2 ด้านการตอบสนองต่อความต้องการของผู้รับบริการและค่าบริการ 3 ด้านความปลอดภัยและสุขอนามัย 4 ด้านการอำนวยความสะดวกค่ะ และตอนที่ 3 นะคะ เป็นคำถามปลายเปิดเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะต่างๆ ที่มีต่อสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่ 1 ค่ะ ในการเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ เราจะเก็บรวบรวมข้อมูลใน 2 ส่วนก็คือ ข้อมูลทุติยภูมิค่ะ ที่ได้จากการศึกษาจากหนังสือเอกสารตำรา ตลอดจนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ข้อมูลปฐมภูมิค่ะ เก็บจากแบบสอบถามในการลงพื้นที่จริงค่ะ จากนั้นนะคะ ทางคณะผู้วิจัยจึงนำไปวิเคราะห์ข้อมูลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ทางคณะผู้วิจัยได้ใช้โปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ วิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับระดับความคิดเห็นของประชาชนต่อการให้บริการทั้ง 4 ด้าน โดยใช้สถิติเชิงพรรณนานำมาแจกแจงความถี่ ค่าร้อยละ การหาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ แล้วจึงนำมาสรุปผลและอภิปรายผลในลำดับต่อไปค่ะ ซึ่งสรุปผลการวิจัยนะคะ จากข้อมูลทั่วไปของกลุ่มตัวอย่างค่ะ พบว่าเพศหญิงมีจำนวนมากกว่าเพศชายค่ะ คิดเป็นร้อยละ 63.0 รองลงมาคือเพศชายจำนวน 148 คน คิดเป็นร้อยละ 37.0 ค่ะ อายุส่วนใหญ่ของกลุ่มตัวอย่างจะอยู่ระหว่าง 20-40 ปีจำนวน 233 คน คิดเป็นร้อยละ 58.3 ค่ะ และอายุที่มีจำนวนน้อยที่สุดค่ะ คือ 60 ปีจำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 0.8 ค่ะ ระดับการศึกษาส่วนใหญ่อยู่ในระดับปริญญาตรีจำนวน 173 คน คิดเป็นร้อยละ 43.3 ค่ะ และระดับการศึกษาที่มีจำนวนน้อยที่สุดคือ ไม่เคยศึกษาจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 0.5 ค่ะ การใช้บริการส่วนใหญ่นะคะ มากที่สุดค่ะ อยู่ที่จำนวน 2-3 ครั้งต่อเดือนค่ะจำนวนทั้งสิ้นนะคะ 211 คนค่ะ คิดเป็นร้อยละ 52.8 ค่ะ และการใช้บริการที่มีจำนวนน้อยที่สุดคือทุกวันจำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 1.3 อาชีพส่วนใหญ่ค่ะ เป็นนักเรียนนักศึกษาจำนวน 232 คน คิดเป็นร้อยละ 58.0 ค่ะ และอาชีพที่มีจำนวนน้อยที่สุดคือเกษตร ประมงจำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 2.3 ค่ะ ในด้านรายได้นะคะ ส่วนใหญ่ค่ะอยู่ระหว่าง 5,000 ถึง 10,000 บาทค่ะจำนวนทั้งสิ้น 166 คน คิดเป็นร้อยละ 41.5 ค่ะ และรายได้ที่มีจำนวนน้อยที่สุดค่ะ คือจำนวนมากกว่า 20,000 บาทจำนวน 11 คนค่ะ สรุปผลการวิจัยเกี่ยวกับความคิดเห็นของประชาชนทั้ง 4 ด้านนะคะ พบว่าค่ะ ด้านที่มากที่สุดคือด้านการตอบสนองต่อความต้องการของผู้รับบริการและค่าบริการ ซึ่งมีข้อคำถามของระบบขั้นตอนการให้บริการ การปฏิบัติหน้าที่ของพนักงาน และค่าตั๋วโดยสาร โดยภาพรวมค่ะ พบว่าอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ย 3.59 ค่ะ รองลงมาค่ะ คือด้านการพัฒนาพื้นที่บริเวณสถานีขนส่ง มีข้อคำถามนะคะ ที่เกี่ยวกับการกำหนดให้มีร้านค้า การบริการพื้นที่รองรับสำหรับผู้มาใช้บริการต่างๆ ค่ะ การออกแบบสถานีขนส่ง โดยภาพรวมค่ะ พบว่าอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยคือ 3.52 ค่ะ และในด้านความปลอดภัยและสุขอนามัยค่ะ มีข้อคำถามในเรื่องของการขับรถของผู้ขับรถโดยสารค่ะ ว่ามีความปลอดภัยไหม การดูแลความปลอดภัยโดยภาพรวมต่างๆ การจราจร การดูแลความสะอาด ซึ่งโดยภาพรวมนะคะ พบว่าอยู่ในระดับปานกลางค่ะ มีค่าเฉลี่ยคือ 3.47 ค่ะ และค่าเฉลี่ยนะคะ ในด้านที่มีค่าเฉลี่ยน้อยที่สุดค่ะ คือด้านการอำนวยความสะดวก มีข้อคำถามเรื่องของการประชาสัมพันธ์ การจัดบริการรถเข็น บริการรับฝากของ และบริการห้องน้ำหรือตู้ ATM ค่ะ โดยภาพรวมค่ะพบว่าอยู่ในระดับปานกลาง มีค่าเฉลี่ยคือ 3.29 จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลระดับความคิดเห็นทั้ง 4 ด้านนะคะ พบว่าค่ะด้านที่มีค่าเฉลี่ยมากที่สุด คือด้านการตอบสนองต่อความต้องการของผู้รับบริการและค่าบริการ มีความพึงพอใจในระดับมาก เพราะพนักงานมีความซื่อสัตย์รับผิดชอบต่อการให้บริการ ให้ผลที่แตกต่างกับคุณวันชัยบัวกิติ 2550 พบว่าด้านการตอบสนองต่อลูกค้ามีความพึงพอใจในระดับปานกลาง เพราะมีการบริการที่ล่าช้าค่ะ และด้านที่มีค่าเฉลี่ยน้อยที่สุดนะคะ คือด้านการอำนวยความสะดวก มีความพึงพอใจในระดับปานกลาง เพราะมีบริการรถเข็นสัมภาระไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณฐานุตาจันทรเกต 2554 พบว่าด้านการอำนวยความสะดวก มีความพึงพอใจในระดับปานกลาง เพราะยังไม่มีการจัดการอำนวยความสะดวกที่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนค่ะ ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะคะ ทางสถานีขนส่งพิษณุโลกแห่งที่ 1 ค่ะ ควรจัดความร่วมมือเกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคและความต้องการค่ะ 2 ควรจัดเก็บสถิติในการใช้บริการนะคะ โดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์และวันนักขัตฤกษ์เพื่อให้มีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้มาใช้บริการค่ะ 3 เทศบาลนครพิษณุโลกค่ะมีหน้าที่ที่จำกัดและไม่ครอบคลุมค่ะ ดังนั้นนะคะ ควรจะมีการกระจายอำนาจให้เทศบาลนครพิษณุโลกมากยิ่งขึ้นนะคะ 4 ค่ะ ควรให้มีการจัดอบรมพนักงานอยู่เสมอ 5 ควรเพิ่มมาตรการการดูแลเรื่องความสะอาดโดยรวมค่ะ และ 6 ควรจัดให้มีบริการรถเข็นสัมภาระ เพื่อให้ประชาชนนะคะ ได้เกิดความสะดวกสบายในการใช้บริการค่ะ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไปค่ะ 1 ค่ะ ควรถ่ายโอนอำนาจด้านการขนส่งที่กรมการขนส่งควรถ่ายโอนให้เพิ่มเติมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ เพื่อที่จะได้ดำเนินการมีภารกิจที่ครอบคลุมมากขึ้น ภายใต้ศักยภาพที่สามารถดำเนินการได้ค่ะ 2 ควรศึกษาเกี่ยวกับความแตกต่างในการบริหารจัดการ ระหว่างสถานีขนส่งผู้โดยสารพิษณุโลกแห่งที่ 1 และแห่งที่ 2 นะคะ ว่ามีดำเนินการเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็การดำเนินการเนี่ยส่งผลต่อการบริหารจัดการในการให้บริการประชาชนหรือไม่ค่ะ และในลำดับสุดท้ายนี้นะคะ ในนามตัวแทนคณะผู้วิจัยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ให้ความอนุเคราะห์ให้ข้อมูลทุกท่าน ที่ทำให้งานวิจัยชิ้นนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ และในนามตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มหาวิทยาลัยเครือข่าย ต้องขอกราบขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ที่ให้โอกาสและให้การสนับสนุนในการนำเสนอบทความวิจัยในครั้งนี้ ต้องขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ